เดี๋ยวค่ายไหมค่ายไหม
พากันเฮ็ดหยังจะช่าง
เอออย่าเฝ้าทายหลาย
ฮะ พากันเฮ็ดหยังก่อนนี่ เอาไม่ดูมันเป็นอีหยัง
อย่าไปบังเขามันมืด
บ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้สร้าง
มันบ่ได้
เดี๋ยวเพิ่งมาถ่ายช็อตนี่อายคน
อย่าไปบังเขาเจ้า
ดัดดัดดัด
อายคน
ดัดปาก
สวัสดีครับพบกับช่างอุดอีกแล้วครับ ถ้าพี่น้องวนๆเวียนๆกับฝาสูบคือเก่าแล้วพี่น้องเมื่อนี่
เออ
มาเบิ่งนายช่างอภิสิทธิ์เมื่อนี้นายช่างอภิสิทธิ์มาปรับเข้า
อีกแล้ว บ่ไปใส่มาใส่
ฝาสูบ Mazda Familia Family Familia Family เขาเอิ้นว่า
เออเออนั่นก็เอิ้นรถ
เครื่อง1,300 1,400นายช่าง1,400 1,300
เออพวก1,300กับมั้ง
1,300
เพราะว่ามันถือแล้ว
อาการคือ
ข้างนี่
เข้าเล่าลิ้นบ่หมุน
ถือบ่
บ่แม่นบ่แม่นเขาดัดฝามาแล้วมาปรับ
ตัวเบิ่งส่วนตัวนี้ด้วยนี่
เออนั่นล่ะ
ฮะ
ตัวเบิ่งส่วนตัวนี้
เพลาราวลิ้นมันบ่หมุน
เห็นบ่ มันหนาปิดเลย
ฝาสูบมันโกงออกมาดัดครับดัดแล้วบัดนี้ก็เลยมาปรับเพลาราวลิ้นให้มันหมุนพี่น้อง
ถือแล้ว ย่อๆตัวนี้มาหันมาทางนี้แล้วตัวนี้มันสิค้ำกับตัวเกนี่ตัวนี้
เบิ่งพี่น้องจอบเบิ่งนายช่างเพิ่นเฮ็ดงาน
บ่ถือบ่ถือบ่ถือเกี่ยว
เพิ่นวิเคราะห์กัน
แม่นบ่ตัวนี้มันตัวสุดท้าย
ลูกศรมันต้องหันไปหน้าลูกศรต้องหันไปหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด เออ
ลูกพี่จับเบิ่งตัวนี้เอาเนี่ย
เห็นบ่
เดี๋ยว
มันถือแล้วตัวนี้ล่ะ
ว่า
ลูกศรมันต้องหันไปหน้าเกี่ยว
เออเอาตามเอา
ทางอ๋อทางครับ
เอา
อ๋อเออ
เอา
เกี่ยวรถ
สร้างอภิสิทธิ์ได้เนี่ย
แม่นบ่ นี่เกณฑ์
ตัวนี้มันตัวอยู่ตัวที่หนึ่งว่ะตัวนี้อยู่ที่หนึ่งอ่ะ
จักแล้วมันสับมาจังซี่เด้
ตัวนี้
แม่น
มื้อวานเนี่ย
เออเอา
ตัวนั้นแหละอยู่ที่หนึ่ง
แต่ว่าสับมาบ่ถือข่อยว่านเนี่ย
เออ จอบเบิ่งนายช่างพี่น้องจอบเบิ่งนายช่างเฮ็ดงาน
ประกับนี่ไอ้ลูกศรนี่มันต้องหันไปหน้าเครื่องตลอด
เออ
แม่นนั่นแหละ
นี่บ่ใส่ลูกศร
นี่เด้ครับ
ใส่
นี่
นั่นแหละ
นี่เออลูกศรต้องชี้ไปทางหน้าเครื่องคือสูบหนึ่งเห็นบ่ นะพี่น้อง
เขาบอกว่าสับมาจังซี่ว่าก็เลยใส่เลย
มีหนึ่งมีสองบ่ดิ
มีบ่มีบ่
ตัวนี้ว่าน่าสิมีหนึ่งบ่มีสองดอก
มีบ่มี
ไปเลย
เออ
ต่อวันนี้คิดว่า
เอาน็อตใส่เปีย น็อตใส่
อันอาการเริ่มแรกมันโกงมาแม่นบ่นายช่าง
ครับผม
ฝาโกงแล้วก็มาดัดโกงแม่นบ่
ครับ
ดัดโกงดัดโกงแล้วก็มาปรับเพลา
มาไปนอน
ก่อนส่งมอบงานก็ปรับเพลาก่อนแม่นบ่
ครับผม
เพลานี่เพลาธรรมดาบ่เนี่ย
เข้าอันนี้เตี้ย
วางไว้นั่นล่ะบ่ต้องเข้ามา
เออ
มันเป็นเข้าอันนั้นอยู่
ดอก มันเอา
เข้าพิเศษ
บ่
เออ
เพลาพิเศษ
วางไว้ก่อน
เข้ามาจากของมันเลยถ้าเพลาธรรมดานี่ก็คือ
เออ
เพลาซื้อใหม่
เออ
อันนี้คือเพลามาของแท้มาจากญี่ปุ่น
เออเพลาติดรถ
เออเพลาติดรถนั่นละ ถ้าเพลาธรรมดา
ใส่เรือมาบ่พี่
นะ
ใส่เรือมาบ่พ่อ
เออ
ใส่เลีย
เอาว่า
เข้าใส่เรือ
ใส่เรือละ
ทายจังซี่นี่บ่ใส่หน้ากากนี่คือปั๊บนี่
เออ
นายช่างทำไมไม่ใส่หน้ากาก
ปรับเข้าไปทดสอบ เอามันหมุนได้ซ้ำใด
ถ้าหมุนบ่ได้ก็ค่อยแต่ง
มันได้คือลูกทางเหรอครับ
บ่ได้แท้มันมีลูกศรเนาะใส่กลับผิดกลับทางบ่ได้ตัวนี้ ใส่มันถือข้าง อันนี้ขันคร่าวๆก่อนเนาะเราไปจังให้
ครับผม ไล่ตึงครับไล่ตึง
ช่าง อู่เพิ่นไปล่างประกอบมาอีกที่
เดี๋ยวพอเดี๋ยวมันสิ หนีบมือไฟบ่ว่า อ๋อ
ได้บ่
เห็นบ่เออเป็นไง
ได้บ่
ได้ตัวเห็นบ่ครับ
ได้ครับ ว่าสาธิตซื่อๆดอก
อันนี้เอาแท้เอาแท้
ที่ว่าได้เห็นบ่เนี่ย
ครับผมมึงตามลูกศรมึงตามลูกศรนายช่างอภิสิทธิ์
สรุปแล้วต้องกันขันตามลูกศร
โอ้เสียทาง
ครับผม
ฝาประกับว่าวเนี่ย
เบิ่งหนึงอันเบิ่งหนึงเบิ่งหนึงร่องขันว่ากลับลูกศรมามันที่หมุนบ่เบิ่งห
ประกับไอ้เพลาเราลิ้น
เออมันสิหมุนได้บ่นี่ว่างานคือปิดนะ
นึงอ่ะ เออ
โอ
ตอนแรกคือ้ปิดนะครับ
โอ้ตอนแรกคือมันผิด
อืม
บัดนี้คือถูก
ถูก
บ่ธรรมดาอีหลีตัวสร้าง
ไว้
ผู้รอผมนะ
ของแท้ไปแล้วนะช่างอภิสิทธิ์ขอบคุณครับที่ให้คำแนะนำ
ครับครับสวัสดีครับเอออย่าพากันเฮ็ดหยังไทยตั้งอยู่นี่ละ
สวัสดีครับ
ขาย